ขอเชิญร่วมงานมหกรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย วันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ถนนเลียบคลองชลประทาน ด้านหลังศาลากลางตรงข้ามสนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ในงานท่านจะได้พบกับเวทีแลกเปลี่ยนเชิงวิชาการ การแสดงวัฒนธรรม ซุ้มวิถีชีวิต การสาธิตอาหาร และร่วมเฉลิมฉลองวันชนเผ่าพื้นเมืองโลกกับ สามสิบหก กลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สาม เก้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง โทร ศูนย์ ห้า สาม สาม เก้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง สนับสนุนและร่วมจัดโดย เครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย สำนักกิจการชาติพันธุ์ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ศูนย์ศึกษาชาติพันธุ์และการพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานปฏิรูปเพื่อสังคมไทยที่เป็นธรรมและภาคีองค์กรพัฒนาเอกชน